สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยุทธ JO2 Official นะครับ มาเมื่อนี้มาเบิ่งการพัฒนาของเด็กว่าเด็ก ว่ายไปถึงไหนแล้วนะครับ ไหลไหลตรงๆหน่อยลูกไหลตรงๆหน่อย ยืดยืดไหลยืดไหลเออนั่นแหละนั่นแหละไม่ต้องเกร็ง ทางโน้นเลย อนุบาลสาม
อนุบาลสาม
อ่ะเป่าลมก่อนเร็วลูกเป่าลมก่อน
เคียงกับหนูมากเลยหนูอยู่ปสาม
หมูใกล้เคียงตรงไหนอนุบาลสามกับปสามเลขสามเหมือนกัน บ่ เลขสามเหมือนกัน ให้น้องเข้ามาก่อน แฮร์รี่ให้น้องเข้าหน่อยเร็ว
ไปก่อนโอ้ย ไปกันไปหมด
เป่าลมก่อนลูกเป่าลมก่อน เป่าลมก่อน หนึ่ง ให้มีฟองสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเร็วๆลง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  แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เป่าให้มีฟองลูกเป่าให้มีฟองเป่าให้มีฟองเป่าให้มีฟอง เป่าให้มีฟองออกมา เป่าให้มีฟองออกมาเยอะๆนั่นแหละเป่าให้มีฟองออกมาเยอะๆ เป่าให้มีฟองออกมาเยอะๆ เอา ฟองน้ำฟองน้ำ ไปให้รีบไป ไปเลยพร้อม อึ๊บ ห่างๆกันลูกไปเลย ไป ขาตรงขาตรง นั่นแหละนั่นแหละเยี่ยมมากเลยไล่ไปเลย เออดีมากดีมาก ลี่ลี่อย่าเบียดน้องลี่ลี่ขยับไปหน่อย เอาชุดสีฟ้าๆนี่เร็วๆหน่อย เร็วๆหน่อย ชุดสีฟ้าๆนี่เร็วๆหน่อย เพื่อนไปหมดแล้วเร็วๆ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 เออขาตรงๆหน่อยเร็วๆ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 เร็ว ไปอย่าเบียดกันอย่าเบียดกันห่างๆกันหน่อยเร็ว อ่ะเป่าเป่าลมหน่อยเร็ว
ไม่ให้เขาเป่าลมให้
เป่าลมก่อน
เป่าลมให้สิบรอบ
มามามาเป่าลมก่อนมาขยับมา
ไม่เลยให้เขา
ขยับมา อ้าวหนึ่ง
กัน
สอง สาม
ต่อต่อไม่ไม่พูดไม่พูด
เอาสาม
ไม่พูด
สี่
ไม่พูดบอกว่าไม่พูด
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่พูดก็ได้
ยูทูบบอกมัน
อ่ะพี่พี่เป่าฟองหรือยังพี่เป่าฟองหรือยัง เป่าลมก่อนลูกเป่าลมก่อนแฮร์รี่ลง เป่าลมเป่าลม
หนูเป่าลมด้วยนะ
จ้า
ให้เขาดูใส่
ค่าค่าค่า เอาเร็วลูก เป่าแรงๆนะ
ให้เขาเป่าให้ดู
เอาโอเค
ดู
โอเคครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ